ครับ นี่ครับ
และเหรียญเงินในปีนี้
สรอรรถดาบบังนะฮะนี่ครับ
สุนัญญา
กับรองเท้าคู่ใจนะครับ
สุวรรณ
นี่
โรงเรียน
รองเท้าวอร์มใช่ไหมน้อง
พิทยาสถิติ
ใช่ครับผม
โอเค เป็นไง ร่างกายเป็นไง
13.39 วินาที
วันนี้ก็พร้อมอยู่ครับ แต่ว่าจะมีอาการแค่ตึง hamstring ข้างซ้ายกับสะโพกซ้าย
อืม
นิดหน่อยครับ
ครับแล้วลงกี่ประเทศ
ลง3รายการครับ ลง100เมตร200เมตร แล้วก็4 คูณ100
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณหม่อมราชวงศ์เกรียงศักดิ์วรวุฒิอดีตนักจักรยานเหรียญ
อ๋อครับแล้วก็เป็นไงฮะ ตอน ซ้อมบรรยากาศที่นี่
อ๋อโอเคเลยครับซ้อมดี feel ดีมากครับ
ทองกีฬาเอเชียนเกมไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
เวลาก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่หลุดออกไปไกลครับ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ดีด้วยซ้ำ
อ๋อ ครับแล้ว แล้วเดินทางวันไหนฮะ ไป
น่าจะวันที่เดินทางน่าวันที่26นะครับ
26ใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนว่าจะได้แข่ง28หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อ อ๋อแล้วเอาฝากแฟนกีฬาหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนกีฬากีฬาชาวไทยด้วยนะครับ ขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวไทยด้วยครับผม
โอเคครับเนาะ
มาเชียร์กีฬากีฬาเยอะๆนะครับ
ครับโอเคโอเคครับน้องโชคดีครับ